ในปัจจุบันที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วทำให้ความต้องการในการอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้นในทุกๆ ปี กระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการและตรวจสอบสินค้าที่รวดเร็วและถูกต้องกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขันทางการค้าในธุรกิจหลากหลายประเภท บริษัท Quadel Solution Printing จำกัดคือผู้นำตลาดที่มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจการขายสินค้า อุปกรณ์ไอที ธุรกิจค้าปลีก โรงพยาบาล คลังสินค้า และโลจิสติกส์ ให้บริการโซลูชันที่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าแบบครบวงจร กว่า 2 ทศวรรษที่เรามุ่งมั่นพัฒนาขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน บริษัท Quadel Solution Printing จำกัด ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2544 ริเริ่มจากการผลิตสติกเกอร์ฉลากสินค้าต่างๆ และการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการผลิต ปัจจุบันสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีแขวงตลิ่งชัน เขตตลิ่งชันกรุงเทพ และโรงงานอยู่ในตำบลนาราภิรมย์อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งสร้างความเจริญเติบโตทางธุรกิจกุญแจสำคัญถูกซ่อนอยู่ในกระบวนการจัดสรรที่มีความยืดหยุ่น รองรับความเหมาะสมของแต่ละประเภทธุรกิจ โดยได้ดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ISO 14001 เวอร์ชัน2015 มาตรฐานโรงงานสีเขียว Green Industry และมาตรฐาน GHP ฮาซานทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ 2 ธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้า ได้แก่ในด้านธุรกิจสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เริ่มด้วยงานออกแบบจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางทำให้สามารถรองรับงานที่มีความซับซ้อนสูง จากนั้นเข้าสู่กระบวนการพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยคมชัดมีคุณภาพสูง ด้วยระบบดิจิตอลพรินท์และมีการตรวจสอบคุณภาพในทุกขั้นตอนทำให้สามารถรองรับการผลิตทั้งในระดับองค์กรและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ในด้านโซลูชันสามารถแบ่งการให้บริการออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มธุรกิจค้าปลีกหรือ retail เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้ประกอบการต่างๆ จึงควรปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงทางบริษัทมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาตอบสนองผู้บริโภค และช่วยในการทำงานให้กับเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็น Digital Signage Digital Scale Point of Sale ซอฟต์แวร์ที่ตอบสนองการใช้งานของลูกค้าอย่าง QPOS ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการร้านค้าและธุรกิจต่างๆ ด้วยการรวมเอาการบริหารจัดการทั้งหน้าร้านและหลังร้านเข้าไว้ด้วยกันทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลแสดงผลผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างเรียลไทม์ Price Checker ESL Electronic Shelf Label Receiving Scale เครื่องชั่งสินค้า 150 กิโลกรัมสำหรับรับสินค้าเข้าคลัง Handheld Tablet 2. กลุ่มธุรกิจดูแลสุขภาพหรือ Healthcare ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายๆ คนให้ความสนใจเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น และสถานประกอบการต่างๆ ก็เปิดขึ้นมาอย่างมากมาย และแข่งขันสูงการที่จะก้าวเป็นที่หนึ่งได้หลาย ๆ ที่มองหาระบบการทำงานที่รวดเร็วและทันสมัย ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการ ซึ่งทางเรามีระบบที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในการบริการผู้รับบริการหรือใช้สำหรับบุคลากรภายในให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. กลุ่มคลังสินค้า Manufacturing Warehouse ระบบบริหารจัดการคลังสินค้าช่วยให้การรับสินค้าจัดเก็บและการกระจายสินค้าทำได้โดยง่ายส่งผลให้กระบวนการทำงานในคลังสินค้ามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น 4. ระบบติดตามสินค้าอัตโนมัติ RFID เทคโนโลยีในการระบุติดตามสินค้าหรือบุคคลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และยังตรวจสอบการเคลื่อนไหวได้อย่างเรียลไทม์ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคในทุกกลุ่มธุรกิจ ในด้านการบริการ service ด้านบริการหลังการขาย เรามีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมให้คำแนะนำรับแจ้งซ่อมสอบถามปัญหาการใช้งานผ่าน call center ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง มีศูนย์ซ่อมที่ครอบคลุม 55 แห่งทั่วประเทศทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ และไม่หยุดมองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ทำให้ Quadel Solution Printing ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มธุรกิจและอุตสาหกรรมชั้นนำภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงการนำหลัก ESG มาใช้เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน Environmental ด้านสิ่งแวดล้อม พลังงานโซลาร์เซลล์ FSC ปลูกป่าทดแทน ประกวดทำกระเช้าจากแกนกระดาษเพื่อลดขยะ โซเชียลสังคม การช่วยเหลือองค์กรอื่น ร้านภูฟ้า มอบเครื่องพิมพ์ฉลาก HPRT ให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ร่วมบริจาคเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาให้โรงพยาบาลล่มสัก โครงการแบ่งปันคุณภาพชีวิตที่ดีสู่เยาวชน มอบถุงยังชีพผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง โครงการหม้อไทยไร้สารตะกั่ว ร่วมโครงการรวมพลังเดินวิ่งสร้างเสริมสุขภาพ การแข่งขันฟุตบอล STP ลีก โครงการขอไข่ขอขวดเพื่อลดขยะในชุมชน โครงการแยกขวดช่วยหมอเพื่อนำไป upcycle เป็นชุด PPE Governance ธรรมาภิบาล รับโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ขายดีเด่น Vendors Best of the Year โรงพยาบาลรามาธิบดี กิจกรรมภายในองค์กร โครงการออมบุญ Outing QSP Sport Day และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อสร้างสรรค์สังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดี ความสำเร็จของเราเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปภายใต้แนวคิดคุณภาพดี ฉับไว มั่นใจ ตรงเวลา เพื่อให้สินค้าของเราอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณทุกคน บริษัท Quadel Solution Printing จำกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่